สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่องพี่กิ๊กพาเที่ยวนะครับ คือวันนี้ ไม่ได้ไปไหนนะ มาซ้อมมือหน่อยที่ สนามไทเกอร์แท็กนะเป็นสนามยิงปืนนะครับ ที่อยู่แถวมอธรรมศาสตร์ ที่ก็เป็นสมาชิกอยู่ที่นี่นะ ก็นานๆก็จะมาซ้อมทีหนึ่งนะ วันนี้ก็รู้สึกว่า อยากยิงปืนก็เลยมานะฮะเพราะเราเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะฮะการเป็นสมาชิกที่นี่นะฮะก็คือว่า ค่า สมาชิกรายปีนะฮะ 3,000 นะครับ 3,000 นะก็คือมาก็ไม่ต้องเสียค่าอะไรนะฮะมาซื้อแต่ลูกนะฮะแล้วก็เป้านะครับ แต่ถ้าว่าไม่ได้เป็นสมาชิก จะมายิงเป็นรายวันนะฮะก็ วันละ300นะฮะวันละ300นะฮะ แต่ยิงได้ในเฉพาะ ตามช่องที่เขาจัดไว้ให้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสมาชิกเนี่ยแล้วก็มีใบการอบรมการยิงพื้นฐานมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถมายิงสนามนอกได้นะ แต่ที่สนามไทเกอร์แท็กเนี่ย จะยิงสนามนอกได้เนี่ย ก็ต้องเป็นสมาชิกอย่างเดียวนะฮะถ้าไม่ได้เป็นสมาชิก ไม่มีสิทธิ์นะฮะที่จะมายิงสนามนอกนะฮะก็จะยิงอยู่ในซอง ที่เขากำหนดไว้ให้นะครับ นะ ก็ที่นี่ สนามยิงปืนไทเกอร์แท็กใหญ่นะใหญ่แล้วก็มาตรฐานนะมาตรฐานมากนะครับ ก็ มีช่องยิงแบบเนี่ยเดี๋ยวเขามาดูป่ะมาดูช่องยิงนี่ก่อน ตามมา อันนี้ก็จะเป็นช่องยิงนะแบบ ลวดลายยาวนะ ก็อยู่ที่ว่า ถ้าไม่ได้เป็นสมาชิกก็ต้องมายิงที่นี่นะ ก็ซื้อเป้าซื้ออะไรนะฮะก็เป็นระบบห้องแอร์นะ ความปลอดภัยสูงนะฮะ ความปลอดภัยสูงนะครับที่นี่นะก็ คนที่จะมาซ้อมยิงปืนหรือจะมาอะไรก็ลองมาครับที่นี่ นี่ครับไปดูนอก ส่วนวันนี้พี่กิ๊กก็มายิง อยู่ข้างนอกนะเป็นลานฟรีสไตล์นะฮะ ก็ข้างนอกนี่ก็จะมีอยู่ประมาณ 8-9 ช่องนะฮะ 8-9 ช่องนะฮะก็เลือกเอาว่าจะยิงช่องไหนนะ เมื่อกี้วันนี้ก็เลือกช่องหนึ่งจะได้ไม่ต้องเดินไกลนะครับ ก็ไม่ต้องเดินไกลนะวันนี้ก็ เอาปืนของพี่กิ๊กเองนะเป็น ก๊อกนะฮะ ก๊อก45ก๊อก45 75นะฮะ แต่เป็นขนาด9นะฮะเป็นขนาด9นะฮะ ก็เอามาซ้อมมือหน่อยนะฮะเพราะว่าไม่ได้มายิง น่าจะประมาณเกือบปีนะก็เลย เอามาซ้อมหน่อยว่ามันเป็นยังไงแบบไหนนะ ฮะเนี่ยก็ดูว่านะ ป่ะเดี๋ยวเรา มาลอง ดูดิว่าพี่กิ๊ก จะยิงแม่นไหมนะก็ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันป่ะ คือการจะยิงปืนอะไรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือคุณต้องมี ทักษะนะฮะแล้วก็ ต้องเล่นกับมันให้คุ้นนะฮะเพราะปืนลูกโม่กับแมกกาซีนเนี่ย มันก็ มันจะมีเทคนิคของแต่ละกระบอกนะฮะนะอย่างกระบอกเนี้ยเนี่ย ก๊อก45 Gen 5นะฮะก็ เล่นมันมาสักพักนะฮะกว่าจะเข้ามือนะแต่ก็ไม่รู้ว่า จะยิงแม่นหรือเปล่านะนานๆยิงทีนะไปเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้พี่จะยิงอะไรมั้นี่ วันนี้เดี๋ยว จะยิงช่วงนี้นะ ช่วงหัวเนี่ย นะฮะ ประมาณ10 นัดนะเนี่ย ยิงประมาณ10 นัดนะว่ามันจะแม่นไหมระยะประมาณ10 เมตร ประมาณ10 เมตรนะฮะประมาณ10 เมตรนะ ก็จะลองดูว่า ฝีมือ ยังเหมือนเดิมไหม หรือว่าไม่เหมือนเดิมนะฮะก็ ลองมาดูกันครับไป หลังมา ด้านหลัง10 เมตร นะ10 เมตร นี่นะ10 เมตรประมาณ10 เมตร นี่นะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเหมือนเดิมไหม โอ้ย ให้ติดต่ำมาอยู่ตรงนี้หมดเลยเข้าสองนัดเองนะ โอ้โห อะไรเลงอะไรวะเนี่ย <laughs> เลงอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนก็ ความแม่นก็ ถามว่าก็ยังไม่แม่นเท่าไหร่นะ แต่ถามว่าโดนอะโดนแน่นอนนะแต่คือก็ยังไม่แม่นนะฮะ คือการมีปืนมีอะไรเนี่ย คือ มีไว้นะมันดีนะฮะไม่ใช่ว่ามันไม่ดีมันดีนะ เอาไว้ปกป้องครอบครัวนะฮะทรัพย์สินของเรานะฮะ แต่ไม่ได้อย่าเอาไปรังแกใครนะครับ มันก็ไม่ดีนะปืนเนี่ย แนะนำนะฮะเล่นก็เล่นให้มีทะเบียนนะ ฮะเป็นชื่อเรานะฮะเวลาไปพกพาไปไหน มันก็สบายใจนะฮะดีกว่าไปเล่นปืนเถื่อนปืนอะไรนะฮะ ก็คลิปนี้ช่องพี่กิ๊กพาเที่ยวก็ มานำเสนอนะฮะ ของเทคนิคการยิงปืนหรือการอะไรนะฮะ คือการจะเล่นปืนเล่นอะไรเนี่ยต้องศึกษาให้ดีนะครับ เพราะว่า มันพลาดมาก็ถึงชีวิตนะฮะ ยังไงก็ ฝากคนที่จะมาซ้อมนะฮะที่สนามไทเกอร์แท็กนะฮะ มอธรรมศาสตร์นะฮะ ก็ว่างๆก็ลองมาซ้อมมือนะครับสำหรับวันนี้ช่องพี่กิ๊กพาเที่ยวก็ มานำเสนอแค่นี้กันแล้วฮะแล้วก็เดี๋ยวทริปหน้าจะไปกางเต็นท์ที่ไหน จะไปเที่ยวที่ไหน พี่กิ๊กจะมาทำคลิปให้ดูนะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม